สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาที่จังหวัดนนทบุรีอีกรอบครับ กลับมาชมพระชุดกรรมการนะครับ รุ่นสร้างศาลาการเปรียญนะครับ วัดปากน้ำปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะฮะของหลวงพ่อเก๋ครับ ครับก็วันนี้ได้มาเป็นกล่องเป็นชุดกรรมการเลยนะครับ ซึ่งก็จะประกอบด้วยเหรียญทั้งหมด ห้า เหรียญนะครับ อย่างที่เพื่อนๆได้ เห็นนะครับ ประกอบประกอบไปด้วยเหรียญนักกล้ามนะครับ สองเหรียญซ้ายขวาด้านล่างนะครับ เป็นเหรียญแบบเนื้อทองแดง กระไหลทองนะครับ แล้วก็เนื้อทองแดงรมดำครับ ส่วนเหรียญตรงกลางก็คือเหรียญพระสมเด็จรุ่นแรกนะครับ ของหลวงพ่อเก๋นะครับ แล้วก็อีกสองเหรียญที่อยู่ซ้ายขวาด้านบนนะครับ ก็จะเป็นเหรียญ รูปไข่นะครับ หลวงพ่อเก๋ครึ่งองค์นะครับ แล้วก็เหรียญ หล่อนะครับ เหรียญหล่อของหลวงพ่อเก๋พิมพ์กลีบบัวนะครับ ในในท่านั่งสมาธิครับ เนี่ยครับเออพระชุดนี้นะครับ ก็จะมีกล่องอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับ เป็นกล่อง กล่องชุดอ่าเป็นพลาสติกใสด้านบนนะ ด้านล่างก็เป็นออกสีอ่าอ่าสีสีครีมนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เป็นกำมะกี่กำมะหยี่สีแดงนะครับ เพื่อนๆ เอ่อรุ่นนี้รุ่นนี้จะมีที่กล่องที่ผมเคยเห็นจะมีสองแบบนะครับ แบบนี้นะครับ แบบหนึ่งนะครับ ซึ่งข้อความก็จะมีเขียนเหมือนกันเลยนะครับ กับอีกแบบหนึ่งเป็นผ้ากำมะหยี่สีเหลืองครับ ตัวผ้ากำมะหยี่สีเหลืองเนี่ยก็จะมีตัวอักษรนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยเหมือนกันเลย แต่ว่าเรียงเป็นสองแถวบนแล้วก็สองแถวล่างนะครับ ครับครับก็เขียนว่าที่ระลึกนะครับ อยู่ด้านบนตรงบริเวณนี้นะครับ ที่ระลึกอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็วัตถุมงคลชุดพิเศษนะครับนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีหลวงคำว่า นะครับ หลวงพ่อเก๋นะครับ ถาวโรวัดปากน้ำอำเภอเมืองนนทบุรีนะครับ แล้วก็ข้างล่างสุดเขียนว่าพุทธาภิเษกนะครับยี่สิบหกธันวาคมหนึ่งแปดครับ เหมือนเหมือนกันเลยครับ ข้อความนะครับ แต่ว่าของเขาก็จะไม่มีไอ้รูปรูปของ อ่าเนี่ยครับ รูปของเนี่ยครับอ่ารูปของตัว อ่าตัว สัญลักษณ์ของเอ่อรูปของวัดนะครับ เนี่ยสัญลักษณ์ของวัดก็จะไม่มีครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆก็จะเหมือนกันเลยครับ เพื่อนๆนี่นะครับ พอ ถ้าเปิดออกมาดูพระชุดนี้นะครับ ก็อย่างที่ อ่าลองผมลองเปิดออกมาดูเลยนะครับ เดี๋ยวมัน มันเป็นลักษณะเป็นกล่องครับ มันมีเป็นบานพับนะครับ เปิดตรงแงะออกนะครับ ซ้ายขวาก็จะมี เอ่อ เอ่อตัว ตัว บานพับอยู่นะครับ อยู่ซ้ายขวานะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับเออวันก่อนเนี่ยผมเอามาให้เพื่อนชมไปแล้วนะครับ ในรุ่นในเรื่องของ เหรียญนักกล้ามนะครับ ก็แล้วก็พระสมเด็จวัดอ่าวัดปากน้ำนะครับ วันนี้ก็เลยเอาสองเหรียญที่เหลือมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยนะครับ เหรียญแรกนะครับ ก็คือเหรียญ รูปไข่ครึ่งองค์นะครับ ของหลวงพ่อเก๋นะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้จะต้องต้องเอ่อในชุดกรรมการก็จะเป็นเนื้อกระไหลทองเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ชุดกระไหลทองนี่นะครับ ก็รายละเอียดตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆขนาดความกว้างสองฮะยาวสามเซนนะครับเป็นแบบมีห่วงในตัวนะครับนี่นะครับ รายละเอียดของห่วงนะครับนี่หน้าตานะครับ ผมแผ่นให้ดูไปเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ครับมีกระหนกอยู่ใต้ห่วงนะครับหูห่วงนี่ครับ เห็นไหมรายละเอียดคมชัดมากๆนะครับข้างล่างเขียนว่าคำว่าหลวงพ่อเก๋นะครับเป็นรูปครึ่งองค์ของท่านนะครับรูปครึ่งองค์นะครับดูเม็ดตาดูละเอียดนะครับนี่เพื่อนๆนี่ครับสวยงามครับ สวยงามมากๆเลยนะครับเนี่ยครับเพื่อนๆผิวก็เป็นลักษณะ เป็นแอ่งเหมือนกันครับเหมือนเหรียญนักกล้ามเลยนะครับเป็นแอ่งวิ่งเข้ามาหาตรงกลางนะครับนี่นะครับ นี่ครับผมคมชัดนะครับ ละเอียดคมชัดเส้นจีวรคมชัดมากๆครับนี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นแบบกระไหลนะครับตรงนี้สภาพต้องเรียกว่าผิวหิ้งนะครับนี่นะผิวหิ้งมีคราบมาเกาะด้วยแล้วนะครับ ดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็ ลักษณะอย่างนี้ครับผม เพื่อนๆนะครับก็มีข้อความเขียนนะฮะแล้วก็มียันอยู่ตรงกลางครับเพื่อนๆ ผิวหิ้งนะครับ ตึงคมชัดเรียบไม่มีบวมเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวตัดนะครับลักษณะตัวตัด ตัวตัดแบบหยาบๆนะครับตัดไม่ขาดนะครับสามสไตล์ของเหรียญปีหนึ่งแปดนะครับนี่นะครับ นี่นะครับโดยรวมเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่นะ ลักษณะตัวตัดแล้วก็ละเอียดตรงบริเวณหูเหรียญนะครับนี่ครับ ปลิ้นธรรมชาตินะครับเรียบปลิ้นไม่มีร่องรอยอะไร ให้ ให้สะดุดนะครับนี่นะครับเรียบนะครับ ร่องรอยตัวเหยียบเหรียญมีให้เห็นนะตามตามขอบนะครับเพื่อนๆนี่ครับมีขอบก็มีปลิ้นนิดๆหน่อยๆครับเออผมมีอีกเหรียญนะครับที่มันไม่เป็นกระไหลนะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนดูนะครับ นี่นะครับเหรียญนี้ครับนี่มามีอีกเหรียญหนึ่งครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับ ละเอียดสวยงามคมชัดนะครับนี่ครับ ดูเจาะนี่นะครับ นี่ครับ คมชัดนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆท่านใดก็มีเหรียญรูปไข่ พิมพ์ครึ่งองค์ของหลวงพ่อเก๋นะฮะลองเอามาเปรียบเทียบได้นะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านี่เข้าใจว่าน่าจะใช้ ใช้มือขึ้นนะครับเพื่อนๆนะฮะใช้มือขึ้นนี่นะครับใช้มือขึ้น นะครับแล้วก็ส่วนด้านหลังก็น่าเป็นเครื่อง ซี เอ็น ซี ขึ้นนะครับนี่ครับ นี่นะครับใช้มือขึ้นนะครับ ผิวหลวงพ่อละเอียดจมูกปาก เม็ดตรงเม็ดตานะครับ หูเหอนะเส้นคมชัดหมดเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ สวยงามคมชัดครับเพื่อนๆนี่นะครับ ตัวตัดนะครับตัวตัด นี่ครับตัวตัดนี่นะครับ นี่นะครับ ท่านใดมีก็ลองมาเปรียบเทียบกันดูนะครับ ลักษณะหูเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเปรียบเทียบสองเหรียญดูนะครับ เอามาประกบกันเปรียบเทียบนะครับนี่ครับ ยังไงครับ นี่ครับตัวตัด ตรงกันเดะเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเบ๊ะเลยนะครับ นี่ครับตรงบริเวณหูเหรียญนะครับหาฟลิกมาอีกฝั่งหนึ่งนี่นะครับ เอาไว้เปรียบเทียบนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเหรียญอ่าเหรียญรุ่นเดียวกัน พิมพ์ปั๊มครั้งเดียวกันตัวตัดก็ต้องออกมาเหมือนเหมือนกันเลยครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ ถึงบางครั้งจะมีการรับตัวตัดออกนะครับแต่ร่องรอยอะไรต่างๆโดยรวมก็ยังต้องเหมือนกันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ร่องรอยต่างๆก็ยังเหมือนกันนะครับรูปทรงของตัวตัดตัวเมียนี่ครับรูปทรงนะครับมันก็ต้องออกมาคล้ายๆกันครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็คือตรงไหนมันโค้ง ตรงไหนเป็นขยัก นะครับแล้วขยัก ก็ต้องเป็นขยักเหมือนกันนี่นะครับนี่ครับรูปทรงของตัวตัดถึงเราจะรับใบรับตัวรับตัวตัดตัวเมียให้คมนะครับแต่รูปทรงพวกนี้มันก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับรูปทรงโค้งขยักอะไรต่างๆเนี่ยครับนะครับ นี่นะครับ สำหรับเหรียญตัวนี้นะครับเรียบนะครับ เรียบเลยเดี๋ยวให้ดูด้านหลังอีกรอบนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ตัวตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับเป็นแท่ง สวยคมชัดนะครับขึ้นตรงๆนะครับเป็นแท่งเรียบๆได้เหลี่ยมได้มุมนะครับ การปั๊มถ้ามีการปั๊มซ้อนก็จะจะเห็นลักษณะของเนี่ยครับตัวการบี้ของยันนะครับ นี่นะครับอันบี้ก็ต้องบี้แบบคมๆด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ครับต้องมีที่มาที่ไปนะครับ ถ้าปั๊มไม่ซ้อนนะครับก็จะเรียบร้อยอย่างนี้นะครับนี่นะครับ นี่ครับ จะเห็นเส้นขนมงขนแมวขึ้นเต็มเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับสะท้อนแสงให้ดูนี่นะครับ อ๋อสำหรับเหรียญนะครับเหรียญรูปไข่ขนาดกว้างสองยาวสามเซนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ลักษณะรอยเหยียบเหรียญนะครับที่ขอบเห็นไหมครับเพื่อนๆลักษณะการปิ้นนะครับเป็นแบบเดียวกันเลยครับเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่นะครับการปิ้น เหรียญรูปไข่นี่รู้สึกการปิ้นจะค่อนข้างเยอะกว่าเหรียญ นักกล้ามนะครับเนี่ยเห็นไหมครับการปิ้นค่อนข้างเยอะกว่านะครับ นี่นะครับโอเคแล้วก็มาดูอีกชมอีกเหรียญหนึ่งครับเพื่อนๆ นี่นะครับเป็นเหรียญ เหรียญหล่อครับเหรียญหล่อ เป็นพิมพ์ทรงนั่งสมาธิอ่ากลีบบัวนะครับลักษณะคล้ายๆกลีบบัวนะครับ นั่งอยู่บน ใบโพนะครับนี่ครับนี่ด้านหลังเป็นทรงเป็นใบโพนะครับเพื่อนๆนี่นะครับใบโพ นี่ครับตรงนี้ผม ผมดูแล้วส่องแล้วเอ่อเขาไปทำ ชุบนิกเกิลมาก่อนนะครับแล้วก็ไปทำกระไหล่ทองอีกทีครับ โดยโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับถ้าถ้าจะให้กระไหล่ทองวาวสวยงามนะครับเขาก็จะชอบเอาไปชุบนิกเกิลก่อนครับเพื่อนๆครับ แล้วก็มาทำกระไหล่ทองแล้วพระที่อยู่ในชุดกรรมการเนี่ยเขาจะพยายามทำให้เป็นสีทองครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ นะเพื่อแยกนะฮะว่าเป็นแยกชุดออกมานะครับว่านี่คือชุดกรรมการนะครับทำเป็นแบบพิเศษนะครับให้กับ ผู้มีจิตศรัทธานะครับบริจาคเงินอะไรเงี้ยครับเป็นกรณีพิเศษอะไรเงี้ยตั้งใจทำให้นะครับนี่นะครับกับผู้มีอุปการะคุณของวัดนะครับ ครับข้อความด้านหลังเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ก็เขียนว่าอนุสรณ์นะครับสร้างศาลาการเปรียญนะครับหนีไม่ออกเลยนะครับ อ่านะวัดปากน้ำนะครับ นนทบุรีครับนะฮะตัวยันเป็นยันเดียวกันเลยนะครับเนี่ยฮะ นี่ครับก็ปีหนึ่งแปดนะครับนี่ครับ ตัวบล็อก นะครับเป็นการหล่อเป็นบล็อกประกบนะครับบล็อกประกบ ประกบหน้าหลังนะครับเพื่อนๆนี่ครับบล็อก น่าจะเป็นหุ่นเทียนประกบหน้าหลังนะฮะก็หล่อนะครับ แล้วก็นี่ครับ ลักษณะตัวตัดที่ก้นนะครับ นี่ครับตัวตัดที่ก้น ครับก็มาแต่งตัวตัดที่ก้นออกนะฮะตัดออกนะครับ นี่ครับตัวตัดก็เดือยก็น่าจะเป็นตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเดือย นี่นะครับน่าจะเป็นตรงนี้นะครับ บล็อกเป็นแบบประกบนะครับ นี่ฮะเดือยน่าจะเป็นบริเวณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับบล็อกประกบหน้าหลังนะครับนี่ครับบล็อกประกบด้านหน้ากับด้านหลังนะครับจะเห็นร่องรอยนะครับเป็นขยักอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆเนี่ยครับขยัก นี่ครับร่องรอยขยักนะครับของเดือยประกบนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เพื่อนๆดูลักษณะนะครับนี่ครับ ร่องลึก คมชัดนะครับตามร่องนี้เข้าไปลึกเลยนะครับ โดยรอบนะครับ โดยส่วนใหญ่ของปลอมมันจะจะทำยากครับไปตรงร่องตรงลึกๆพวกนี้ครับเพื่อนๆเป็นซอกลึกอย่างเงี้ยครับทำได้ยากนะครับ ของปลอมทำได้ยากมากนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เห็นไหมครับ เป็นรูปของหลวงพ่อเก๋นั่งปางอ่า ทรงอ่านั่งแบบสมาธิ นะครับสมาธินะครับ นี่ครับ ก็เป็นชุดของ สร้างศาลาการเปรียญครับปีหนึ่งแปดนะครับของวัดปากน้ำครับเพื่อนๆ ครับ ก็หลวงพ่อเก๋นะครับก็ เป็นพระนักพัฒนาอีกอีกท่านหนึ่งของจังหวัดนนทบุรีก็ว่าได้ครับเพราะท่านช่วงที่ท่านดำรงขันอยู่ก็ได้พัฒนา มากมายเลยครับของตัวของตัววัดวัดปากน้ำนะแถมยังได้สร้างศาลานะครับและแถมยังได้สร้างโรงเรียนวัดปากน้ำด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ท่านก็ได้รับนิมนต์นะครับในการไปปลุกเสกพระเครื่องเนี่ยเสมอๆครับ ทุกแทบจะทุกวาระก็จะต้องมีชื่อของหลวงพ่อเก๋รวมอยู่ด้วยนะครับนี่นะผมแพนให้ดูเนี่ยครับของ ชุดนี้นะครับนี่นะครับก็จะมี พิมพ์สมเด็จอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ซ้ายขวาก็จะเป็น เหรียญนักกล้ามนะครับของของของปีนี้นะครับของรุ่นนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับนะครับฝากกด ติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็กดปุ่มแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดรายการใหม่ของผมด้วยนะครับสวัสดีครับ